โดยที่ท่านแค่คุยเดี๋ยวสาธุชนเขาก็จะติดตามท่านมาเองนะคะส่วนชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่เขามีอาชีพเขาก็มาตามกำลังศรัทธาแต่ว่าผู้นำท้องถิ่นนะคะจะเป็นชุดข้าราชการในของเทศบาลหนองขาวเทศบาลหนองหญ้าหนองขาวทางกำนันผู้ใหญ่นะคะเจ้าหน้าที่ผู้นำอื่นๆทางสายทหารสายตำรวจหรือคุณครูครูบาอาจารย์ข้าราชการผู้อำนวยการนะคะทางโรงพยาบาลหรือตามสหกรณ์นะคะเขาก็จะตอบคำถามเขาก็จะบอกแนะนำมาเองแล้วโบสถ์หลังนี้จะเสร็จโดยกลุ่มของสายทานของท่านนะคะท่านไม่ต้องลงปัจจัยมากก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเมื่อสาธุชนสอบถามท่านนั่นคือทิศทางของสายทานสายชนนะคะของสาธุชนที่จะนำปัจจัยมาร่วมกับพระอธิการโชคนะตอนนี้ทุกท่านไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมพระอธิการโชคถึงต้องรอเพราะว่าเทวดาจัดสรรให้อาจารย์โชคของหลวงพ่อโชคของเรารอที่วัดโมกมันนะคะ ท่านไม่จะได้ออกไปสัญจรที่ไหนนะคะก็รอฝ่ายหน่วยงานของข้าราชการนะคะจะมาเป็นวันกฐินก็ดีจะมาเป็นวันพระป่าก็ดีจะเป็นงานแห่เทียนเข้าพรรษาก็ดีช่วงสงกรานต์ก็ดีหรือตรุษจีนปิดทองลูกนิมิตที่จะมาถึงในวันที่ 10 11 12 13 14 กุมภาพันธ์ 2567 นั่นก็คือสาธุชนที่จะมาจากสายหน่วยงานของทางข้าราชการที่จะนำมาในอุโบสถพร้อมกับชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็จะติดตามหน่วยงานข้าราชการทำให้อุโบสถหลังนี้ แล้วเสร็จนั่นเองค่ะคาดว่าไม่น่าจะเกิน 4-5 ปีนี้ก็จะได้เห็นการปิดทองฝังลูกนิมิตจากผู้นำของหน่วยงานราชการนั่นเองค่ะสาธุสาธุค่ะ
เปลี่ยนผ้าไตรไปแล้วนะครับ ท่านเปลี่ยนแล้วท่านถือท่านไปก่อนนะครับถือท่านไปก่อนเดี๋ยวเราจะร่วมถวายถึงเวลาเราจะร่วมถวายพร้อมๆกันนะครับตอนนี้เปลี่ยนผ้าไตรแล้วถือไปก่อนนะครับของใครของมันพุ่มเหมือนกันนะครับดูแลกันไปก่อน นะครับมันเป็นการ เป็นแบบนั้น สำหรับซองครับที่ได้รับซองรวบรวมปัจจัยจากท่านที่นำซองมาแล้วไม่ต้องไปถวายกับหลวงพ่อครับ พวกนี้โอกาสนี้ให้นำมาติดพุ่มของทางวัด ด้านในก็มีด้านนอกก็มีนะครับติดได้เลย ครับหรือจะร่วมกับท่านประธานเราเด็กเราก็ เชิญด้านในเลยตามแต่เพราะว่ารายได้ทั้งหมด รวมแล้วก็เข้าวัดของเราทุกบาททุกสตางค์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับดาสาธุชนใจบุญใจกุศลที่ร่วมด้วยช่วยกันกับทางวัดโมกมันขันธารามของเรา
ร่วงนะครับเสร็จโดยเร็วนะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็ขอให้ได้อย่างนี้ นะครับได้อย่างนี้ทุกปีนะครับ เพราะว่านะครับทางหมู่บ้านนี้คือหมู่ที่ 7 มีประชากรน้อยนะครับ ก็หมู่ใหญ่ก็มาช่วยกันบ้างครับปีนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านมากันเยอะครับ ร่วมมือร่วมไม้กันครับท่านทางเทศบาลก็มานะครับ ปีนี้นะครับ ก็รู้สึกคนหนาตาเยอะเลยทีเดียวนะครับทุกปีก็ สมัครสมานสามัคคีกันน้อยนิดนะครับปีนี้รู้สึกว่ารักกันดีนะครับก็อยากให้รักกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับเพราะว่ามันตำบลของเรานะครับ ก็อยากให้เจริญนะครับ วัดได้สร้างเสร็จนะครับ เป็นวัดที่ 3 ของหนองขาวนะครับ วัดแรกก็วัดอินก็นะครับปิดทองเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วัดใหญ่โรงรังก็รอคิวอยู่นะครับ วัดที่ 3 นะครับก็นี่แหละครับวัดสังฆพวกมันนะครับของตำบลหนองขาวของเรานะครับ ก็รอคิวเหมือนกันนะครับ สร้างพระอุโบสถแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วเห็นเสาแล้วนะครับ อีกไม่นานเกินรอครับโอ้โห เต็มเลยครับ เต็มเลยครับนะครับก็ขอบคุณทุกเจ้าภาพนะครับ ที่ร่วมทำเห็นที่หน้าเชียงใหม่นะครับ ขอให้ ในจำนวนเสาที่เหลือ จะมีสาธุชนทราบข่าวก็มาร่วมจองเสา
สี่พานนะคะผ้าสามสีสี่ชุดแล้วเดี๋ยวได้
จะสร้างสิ่งใดก็ มาร่วมได้